ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อขอให้เจริญเจ้าหน้าเข้าไป
มาไวเป็นยังไง <laughs> คือไห้
อยากเห็นหน้าเพิ่นคือสิใจดีค่ะแหละ
เห็นหน้าเพิ่นมานี่ถ้าเพิ่นบ่ใจดีใจบุญใจศีลเพิ่นก็คือสิบ่ช่วยเฮาเข้ามาเนาะ ให้เจ้าซื้อชุดงามๆคือหมู่ใส่เด้อ โดย
ขอบใจหลายๆ
กราบสบายดีเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับสบุญบ้านนาอีกแล้วเนาะวันนี้สบุญสิเข้าบ้านนาเขียนเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิเข้าไปหาสาวใบตองที่ว่าอาศัยดินลุงอยู่ในกลางทุ่งนาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิไปอัปเดต เมื่อนั้นสบุญเอาเงินไปมอบให้เพิ่นไปซื้อสังกะสีกับผ้ากระจาดเนาะเฮาก็สิไปอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าเฮือนดาวสิฮอดขั้นใดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหรือว่าเพิ่นสิซื้อมาหรือบ่เนาะ นี่ก็มื้อนี้เฮา ขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนอกจากเฮาช่วงนี้มันโรคโควิดแต่การเดินทางก็ลำบากเนาะได้ขี่ รถจักรกับมอเตอร์ไซค์ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็นี่ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องไปรับไปส้มน้ำกันเลย โอเคพ่อแม่พี่น้องในตอนนี้เฮากลับไปหา สาวใบตองเนาะขี่มอเตอร์ไซค์พ่อแม่พี่น้องไป เขาบ่ได้ขี่รถใหญ่มื้อนี้เนาะสบุญก็ตั้งแต่เห็นคลิปมาก็บ่เคยขี่มอเตอร์ไซค์แหละพ่อแม่พี่น้องไปอาจสิสั้นแน่เนาะนี่ทางไป บ้านสาวใบตองพ่อแม่พี่น้องไป ประมาณนี้เนาะ การเดินทางลำบากทำไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องไปแล้วไปส้มอยู่ บ้านของสาวใบตองพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สาวบุญก็ได้มาฮอดเฮือนสาวตองหรือว่าหน้าสาวตองเลยเนาะเพราะว่าเฮือนกับหน้าอันเดียวกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือเพิ่นอยู่นี่แหละสาวบุญได้เอาเงินให้เพิ่นไปซื้อสังกะสีกับผ้ากระจาด
เลย
แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะเข้าไปหาสาวตองเลย เพิ่นเอาไม้นี่ตีเนาะเพราะว่าไม้มันก็หายากเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่สิถามว่าเพิ่นคือเอาไม้นี่เต็งไว้ยันมันปิวบ่ขึ้นคือบ่เอาตะปูตอกลงเลยเนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่เป็นรังหญ้าเนาะมันเป็นสองตอน ตอกมาเดี๋ยวจะเข้าไปหาสาวตองเลย สบายดี
สบายดีสบายดีลูก
สบายดีล่ะใช้เอื้อยไปใช้มานี่
เอ้ยบ่อยู่เอ้ยเมื่อบ่โรงเรียน
โอ้ของเฮียนมาเอื้อยนะ
โดยเข้ากะไปสั่นแหละเข้าแลนออกแลนเข้า
กินข้าวแล้ว
กินแล้ว
กินข้าวยังนาง
กินตำบักหุ่งบอกว่า
กินข้าวตำหมูหุ่ง
โดย นั่งดีๆลูกล่ะ
<laughs> พ่อเจ้าไปใช้มานี่
พอเพิ่น ไปตามเคยเพิ่นนั่นแหละ
ไปตามเคย
โดย
ไปหาแมงไอ้สักคำบ่
โดย
โอ้ บ่เจ้าบ่ได้เข้าว่ามันโรงเรียนน้ำเอื้อยนะ ไป
บอกเพิ่นไหมลูก
บ่
บ่ได้เก่า
บ่ได้เข้า <laughs> ยังบ่เข้าคือบ่อยากเข้าน้ำเอื้อยบ่
ยันปากคู่
ไปเข้าอยู่ไส
เขาอยู่บ้านนาเคียนน้อยนี่เด้
นางเขียนน้อย เอามีโรงเรียนบ่ คือไกลมากคือบ่เห็นโรงเรียนอยู่หม้องใด
ไก่โบสถ์เด้ แบบเป็นเฮือน
โอ้เพิ่นสอนอยู่ในเฮือนบ่ได้มีโรงเรียนบ่
โดยใกล้โบสถ์เพิ่นเอาโบสถ์เก่ามาเฮ็ดเป็นโรงเรียนเด้
โอ้บ่ได้คอยสังเกตเนาะแบบว่า มาแต่เทื่อแล้วบ่ได้มีแต่ฮอดแต่โบสถ์หั้น <laughs> บ่ได้
อยู่ข้างๆกัน
ไอ้อยู่หันมีขึ้นห้องใด
ป.3
ป.3
โดย
แล้ววันนี้จบป.3ไปเรียนอยู่ไสซะ
เขานั่นเขียนใหญ่
โอ้อันนี้น้ำเขียนน้อยแล้วก็น้ำเขียนใหญ่
โดย
น้ำเขียนใหญ่ขึ้นสูงสุดมันขึ้นห้องใด เพิ่นมี
บ่ฮู้คือกัน
ยังบ่ฮู้
บ่ได้เข้าโรงเรียน
บ่ได้เป็นบ่เจ้ากะ
บ่เขาเป็นหนังสือ
โอ้บ่ได้ตะกี้แต่น้อยก็บ่ได้เข้าจักเทื่อ แงนคักแท้ล่ะ ฮะ นางเก็บเจื้อได้
นั่งดีๆลูก นั่งซี่
กินอยู่บ่ขนมอะ
ทั้งนี้เพิ่นถาม
โอ้เอื้อยมามื้อนี่เอื้อยขี่รถจักรมาบ่นี่รถใหญ่มาบ่ได้ เอื้อยเด้อบ่ได้เอาขนมมา มาอัปเดตเฮือนเจ้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นจังไดได้อันสังกะสีและผ้ากระจาด
ก็
ดีกว่าเก่าบ่
ดีกว่าเก่าอยู่
ฝนตกฝนหยังก็นอนสำบายอยู่บ่บัดนี้
สบาย
<laughs> จักแผ่นซื้อมานี่
ซื้อ
จากไอ้ผ้ากระจาด
มายันมันบ่พอซื้อ12แผ่น
สังกะสีบ่
สังกะสี12แผ่นผ้ากระตาด5แผ่น
โอ้ผ้ากระตาดมันคือเก่าเนาะมันบ่ของใหม่มันแบบว่าไปซื้อในห้างเพิ่นบ่
ไปซื้อในห้างแหละฝนตกห้ำอยู่ตลาดหลักสามเด้ไปซื้อฝนตกแหละ ถามว่าเพิ่นว่าบ่มีตัวใหม่มีแต่แบบสีหมด
โอ
ก็เลยเฮาบ่มีรถบ่มีรางไปก็เลยซื้อเอาแบบสี
้ เขาได้จำเป็นไปแล้วเขาเลยได้ซื้อมาเลย
โด ยเฮาจ้างเพิ่นไปเลยเด้
แต่ว่าเดี๋ยวสบุญใช้เบิ่งเนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ตากเครื่องไว้อยู่ผักกระจาดเปื่อยอยู่ แต่ว่ากะบ่เก่าปานใดดอกแต่ว่ามันสีมันอยากให้ฝนตกค่ำแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ ผักกระจาดนี่หาแพทย์บ่น้อง
โดย
แพทย์หนึงเท่าไหร่เพิ่นขายหลักสาม
เพิ่นขายแผ่น35,000
โอ้ราคาเดียวกับอยู่ทางบ้านเอื้อยเนาะ
แต่สังกะสีนี่32,000
โอ้จักพุทธ
มันเป็น2ตอนก็เลยเอา8ผุดคันสิเอา12ผุดมันเลยบ่พอคนนั้น
ได้เอาสองตอนเลย
โดย
ทั้งหมดจักแผ่นก็สังกะสี 12แผ่น
12แผ่น
ก็ดีกว่าเก่า ก็ดีแล้วเนาะน้องเนาะบุญผลก็จังบ่ได้ห้ำแหละ
โดย ก็บ่มีไม้ก็เลยเฮ็ดแบบซี่เอา
โอ้ยังเงยสิถามน้องอยู่เอ้าคือเอาไม้เต็ง
บ่มีไม้บ่มีอิหยังเลยก็เลยเฮ็ดแบบสิไม้ก็
เนี่ย เอาแก้ไขไปก่อน
เก็บเอา
เก็บเอาบ่ใหม่นี่นะ
โดย
เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไม่แบบว่ายังบ่ได้เดาบ่ได้กบอย่างเลยเนาะเพิ่นเก็บซ้อนเข้าใส่ แบบว่ามีสำใดก็เอาสำนี้ก่อน พอแก้ไขไว้เอาเนาะน้องเนาะ ดีกว่าไอ้ เพิ่นอันบ่ได้ช่วยเขามาให้เพิ่นช่วยเขามานี่ก็เฮาก็ดีใจแหละเนาะ ได้หม่องพักหม่องเช่า คือได้ยินข่าวว่า เพิ่นดุงเพิ่นสิบ่ให้อยู่บ่คือแนวใดคือว่าไอ้
เพิ่นบ่อยากให้อยู่เพิ่นอยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาให้นาเพิ่นก็บ่หลายปานใดเพิ่นว่า
โอ้ เพิ่นสิให้อยู่ฮอดใช้ซะฮอดมื้อใดซะ
ตกแล้งแล้วเพิ่นก็บอกว่าให้หาบ่งอยู่ใหม่เพิ่นว่า
นั่งกับเจือล่ะ
นั่งลงนั่งลงลูก
ตกแรงน่ะเพิ่นให้หาหม้องอยู่ใหม่
โดย
ได้ซื้อผ้ากระจาดหยังมาเลยจำเป็นได้มุงก่อน
โดย
โอ้ตะกี้หั้นบ่ได้ถามเพิ่นบ่
ถามเพิ่นก็ให้อยู่แบบซี่แหละเพิ่นบ่มีหม้องอยู่แล้วเพิ่นก็อยู่ไปก่อนเพิ่นว่า
โอ้แต่พอซื้อมาได้เพิ่นเว้าว่าเพิ่น ยามแลงให้ออก
โดย
เดี๋ยวขอแนวน้ำนี่คือให้ออก
โดย
ไปอยู่ไสซะบัดนี้ ในบ้านก็บ่ได้มีดินแม่หยังบ่ได้มีบ่ในบ้านนะ
บ่มีดินบ่มีหยังเลย
โอ้แม่เพิ่นอยู่จังได๋ซะแม่นะ
เพิ่นก็อยู่อาศัยอยู่แบบซั่นแหละ อยู่นำบ้านนำเมืองนำหมู่เพิ่นหั้นแหละ ขออยู่
โอ้ยโอ้ยอย่าหายเด้อเดี๋ยวเอ้ยสิซื้อขนมมาให้เด้อ กินบ่ขนมนะ มีขนมอยู่ในรถเดี๋ยวจังไปเอาเด้อ <laughs> นั่นมันบ่มีเนาะน้องเนาะครั้งแรก ตอนที่ยังบ่ได้ซื้อสังกะสีมากับผ้ากระจาดนี่เพิ่นก็ว่ายังให้อยู่อยู่
โดย
พอซื้อมาแล้วเพิ่นว่าตกแรงเดี๋ยวสิให้ออก
โดย
นั่นใดก็มุ่งไปก่อนนะได้ซื้อมาได้
โดย
เป็นได้ซะ ดีกว่าอันว่ามุงผ้ายาง
โดย
ที่เพิ่นช่วยเขามานี่ก็เฮาก็ดีใจแหละที่ผู้ใหญ่เพิ่นอ้ายเพิ่นอยู่ต่างประเทศได้ช่วยเขามา
โดย โดย
บ่ได้หอบพุ่นหอบพี่แต่ว่าฝนตกว่าเดี๋ยวนี้
บ่
เสื้อผ้าก็บ่ได้เปียกคือเก่า
บ่เปียกปานใดหนึ่งเท่าแต่มันสาดผ้าอันนี้มันสาดแล้วเลยเอามันผ้ายางตัวที่เคยขังกับขังอันนั้นเวียน บ่ให้มันสาดเข้ามาหน่อยหนึ่งหั้นเด้
โอ้
ก็เลยแหกถุงยางใส่พอมันหอมมันสาดเข้ามาหน่อยหนึ่งเฮาก็อันนั้น
ไม่ว่าผ้า ไอ้นี่แผ่นเรียบนี่มันก็เป็นหูเนาะ
โดย
เวลาฝนตีมาแห้งๆมันก็ซอดเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่
โดยสอนมามันก็เปียกแน่เปียกแน่บ่แน่แหละ โอ้ยอย่าเฮ็ดจังซี่ลูก
ติบข้าวมาแต่ใช้ขยายแต่ติบข้าวนี่
ซื้อเอา
จื้อเอาโอ้คิดว่าผัวเฮ็ดนะ
บ่เพิ่นเฮ็ดบ่เป็น
โอ้ยเนาะหม่องนี้ก็ น้อยแต่ว่ามีหม่องนั่งดินก็โอเคแหละน้องเอ้ย แต่ว่าเสียที่ที่ว่าเพิ่นสิดุงสิบ่ให้อยู่แหละตกแรงก็แม่นเพิ่นให้ออก นี่สบุนสิให้เบิ่งข้างๆฝั่งนี้เนาะ เนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เราซื้อมาทั้งเบิดห้าแผ่น เราก็บ่มีไม้มีตอก แบบเก็บหาไม้แนบมาหยังหั้นนะ พอมันอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ไคกว่าเก่าแหละเราอะ มาอาศัยดินลุงอยู่น้อยๆ อยู่หม่องนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่กลางนี่แหละ ไอ้วันนี้ครั้งแรกนั้นลุงว่าสิให้อยู่ ไปมารถว่าหลานสิอยู่จริงจัง ได้ซื้อสังกะสีว่าฝากระจาดมาได้รถ มากับคำใหม่ว่าสิให้หลานออกแด้วข้าวนี่เนาะ นี่แหละ ตากยังนี่น่ะ ปลาคอบ่ อ๋อ อันนี้บ่ได้เอาตะปูตอกบ่น้องนี่นะ เอามันบ่ยามมันกิ่งแบบว่าไม้นี่
เพิ่นเอาไม้มันเป็น มันบ่กิ่ง มันหนักอยู่
โอ้ คือผู้ซื้อตะปูยังมาตอกนำแน่ บ่มีไม้ทั้งดุมบ่
มีไม้ทั้งดุม
โอ้ แล้วตอกอยู่บ่
บ่ แนบเอา มัดเอาลวดมัดไว้ซั่นเด้
ย่านลมมาแฮงไปเบิดนี่ พอแฮงนั่นนี่เนาะ แนบ โอ้ แนบเอาแล้วก็เอาไม้มัด เอาลวดนี่ สายเส้นลวดมัดเอาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่คือกัน โอ้ ซื้อตะปูมาใส่อันนี้ เดี๋ยวมันปลิวไปเบิดนี่ ตื่นมาหาสังกะสีบ่เห็น เฮ็ดอันใดนี่ อันนี้ก็นี่นะเนาะ ส่วนนี้ก็เอาลวดมัดเอา คอยมันอยู่ แบบว่าแก้ไขไปได้ส่ำใดก็คือส่ำนั้นได้เนาะ <laughs> โอ้ย ตองเลย สีจักแนวใดเนาะ เดือข้าวส่ำนั้นบ่ข้าว
โดย
จะว่าเอื้อยเอาเงินให้ไปซื้อเองนี่ได้อยู่บ่
ข้าว
แม่น ซื้อได้อยู่
ได้ แต่ว่าจ้างรถเข้าไป
เพราะว่าตอนนี้เอื้อยเอารถใหญ่มาบ่ได้
โดย
มันโรคโควิด แต่เพิ่นบ่ให้รถใหญ่ออกมาจากบ้าน
โดย
แต่ซื้อเครื่องลูกนี่ซื้ออยู่ไส
ไปตลาด
ตลาดอยู่ไส
หลัก 3
ตลาดอยู่หลัก 3
โดย
ไปแนวใดเวลาไปนะ จ้างรถแนวใด รถไถบ่
จ้างรถเขา ใส่น้ำมันให้เขาไป บางเทื่อก็ บางเทื่อก็บ่มีไผพาไปกะ พ่อเพิ่นไปเฮ็ดเวียก บางเทื่อไปหารับจ้างเกี่ยวข้าวเขานี่แหละ ยามนี้แหละกะ จ้างเขาพาไป เพราะว่าเฮาบ่มีรถบ่มีรางเด้
โอ้ สิไปไสก็ยากเนาะ
โดย
ตลาดนัดหยังในบ้านนี่บ่ได้มีบ่
มีกะพู้น อยู่ระเบียบหนองกะลอง เฮาต้องได้ย่างไป
บ้านหนองกะลองพู้น
โดย
โอ้ มันก็ซ้ำไปหลัก 3 พู้นแหละนั่นนะ <laughs> มันก็พอกันกับไปหลัก 3 เลยเนาะ มีชุดใหม่นำหมู่อยู่บ่ ลูกสาวนี่นะ ลูกนั่งก็นั่ง ลูกนั่งละ นั่งเด้อ
มีแต่เครื่องเขาเอาให้ของเก่าเขา
เจ้าได้ซะ
คือกัน
คือกัน อยากได้อยู่บ่ชุดใหม่เสื้อผ้าใหม่คือหมู่
อยากได้อยู่
อยากได้อยู่
โดย
แบบผัวหาเงินหาหยังมาบ่ได้แบ่งไปซื้อนำบ่เสื้อผ้าใหม่
บ่กะซื้อแต่เป็นพริกเกลือเป็นนัวไปสิพอได้ซื้อสิแหละพวกอะไปเห็นงานก็ไปรับจ้างหมู่
ได้กับบ่หลาย
มื้อละ 30
เสื้อวัด4-50
โดย
เขาได้มา4 30 20,000ลงเถื่อกะ
โดย
บัตรเสือบัตรตัวหนึ่ง50หรือว่า40 50เนาะ
โดย
อ๋อได้บ่มีเสื้อผ้าใหม่นุ่งน้ำหมู่สินได้สินใหม่สินหยังน้ำมีบ่นุ่ง
บ่เคยมีแต่แบบนี้แหละ
เคยมี ผืนหนึ่งเท่าไหร่อันนี้นะ
30
30
โดย
โอ้สินใหม่ฮู้อยู่ว่าราคามันเท่าไหร่
บ่เคยซื้อใส่
บ่ฮู้ อ๋อ บ่เคยซื้อใส่ตั้งแต่เอาผัวมานี่ยังบ่เคยมีสินใหม่
บ่
แต่เป็นสาวได้ซะ
เป็นสาวก็บ่เคย
เป็นสาวก็บ่เคย
โดย
อยากได้อยู่บ่
อยากได้
<laughs> อยากได้ ว่าเอ้ยเอาเงินให้เจ้านี่ไปซื้อเองได้อยู่บ่ สินใหม่เสื้อใหม่ให้ลูกเจ้าชุดหนึ่งลูกจะมีสองคนเนาะ
โดย
คนละชุดแล้วก็เจ้าเสื้อแล้วก็สิ้น
โดย
พอมีคือหมู่คือบ้านคือเมือง บัดนี้นั่นเอ้ยมาบัดนี้นั่นบ่ได้ถือข้าวมาแล้วก็บ่ได้ซื้อขนมมา
โดย
เอื้อนั่นมีพี่ใจดีอยู่ประเทศไทยเพิ่นได้ฝากเงินมาให้เอื้อยให้เจ้านี่ ซื้อเสื้อผ้างามๆใส่คือหมู่
โดย
นั่นแหละเอื้อยจังถามเจ้าว่ามีเสื้อผ้างามๆคือหมู่อยู่บ่
มี
สินใหม่ก็บ่ฮู้เนาะราคาว่าตัวผืนหนึงเท่าไหร่
บ่
ผืนละแสนสินใหม่ คือธรรมดาคือเอ้ยเคยใส่เนาะผืนละแสน ถ้าว่าสีงามลายงามกะคือ150,000หรือ200,000แต่ว่าเอ้ยสิเอาเงินให้เจ้านี่ให้ซื้อแล้วแต่เจ้าสิซื้อสินไม้หรือเสื้อหรือว่าสิไว้ซื้อข้าวกิน ก็แล้วแต่ชุดแล้วแต่เจ้าตัดสินใจ อันนี้ก็โอเคสตองเอ้ยสิเอาเงินให้เจ้าเด้อไปซื้อสินเด้อซื้อสินหรือว่าซื้อเสื้อแต่ชุดแล้วแต่เจ้าตั้งใจ
อย่าอิงแม่
อันนี้ก็แล้วแต่เจ้าสิสมมาพาควรเจ้าข้าวกินเบิดกะไปซื้อข้าวก็ได้
โดย โดย
อันนี้ก็นะ เงิน พี่อายเพิ่นฝากมาเดี๋ยวพี่อยู่ประเทศไทย เจ้าของเงินนี่นั่นเป็นพี่ใจดีอยู่ประเทศไทย ฝากมาให้เอื้อยนี่เอามาให้เจ้าซื้อสินซื้อผ้าซื้อเพให้ลูกเจ้าแต่ผู้ละชุด
โดยโดย
ให้เจ้านี่ขอบุญขอบคุณเพิ่นแน่ละ
ขอบใจหลายๆเด้อที่ให้เงินน้องเงินหนุ่งเงินลูกเงินหลานซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อเสื้อผงเสื้อผ้า ที่ได้ใส่ได้งามๆคือหมู่ ขอให้
พี่ใจดีอยู่ประเทศ
พี่ใจดีอยู่ประเทศ พี่ใจดีอยู่ประเทศ
ไทย
ไทย ให้อยู่ดีมีแฮง
โดย
ให้เจริญก้าวหน้าขึ้นไปเด้อ ขอให้มีความสุข ขอให้อยู่ดีกินดี
เป็นอะไร
ซึ่ง
ซึ่ง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เพิ่นให้เงินเพิ่นใจดีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แมน
เพิ่นคือสิใจดีใจกว้างเผื่อแผ่
แมน
ลูกหลาน
แมน
ขอให้เพิ่นอย่ามีความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อขอให้เจริญก้าวหน้าขึ้นไป
โดยเป็นยังไง <laughs> คือไห้
อยากเห็นหน้าเพิ่นคือสิใจดีค่ะ
เห็นหน้าเพิ่นแต่เอื้อยก็ยังบ่เห็นว่าเพิ่นหน้าเพิ่นเป็นจังใด มีแต่เพิ่นส่งมาทางไลน์เพิ่นก็คือใจดีดอกที่ว่าพี่ใจดีอยู่ประเทศไทยแล้วก็อ้ายอยู่อเมริกาที่ซอยชื่อผากระจาดสังกะสีให้เจ้านี่แหละ เรื่องข่าวเรื่องน้ำที่ผ่านมาเพิ่นก็คือจิตใจดีแล้วล่ะที่ว่าซอยเดือเจ้าเขามานี่ถ้าเพิ่นบ่ใจดีใจบุญใจศีลเพิ่นก็คือสิบ่ซอยเฮาเข้ามาเนาะสิเห็นใจเฮาคนทุกข์คนยากได้มาวันนี้ก็ให้เจ้าซื้อชุดงามๆคือหมู่ใส่เด้อโดย
ขอบใจหลายๆที่ให้ลูกมีบอนอยู่บอนเช้าซำนี้แหละ
โอเคจ้ะด่าเอื้อยสิเมื่อก่อนเด้อจ้ะเด้อโดยสบายดีมีโอกาสหน้าเอื้อยสิเข้ามาหาแวะมาหาอีกเด้อ
โดย
โดยโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะบุญก็มาอัปเดตเฮือนน้องตองมันสิ่งเรียบร้อยแล้วเนาะก็คือนี่แหละ เรากับบ่มีไม้มีหยังแบบว่ามีสำไรก็เอาสำนั่นก่อน เพราะว่าหาเศษไม้เศษหยังมาใส่แต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังดีว่ามีเพิ่นได้ซอยเข้ามาเรื่องสังกะสีกับผากระจาดแล้วก็เฮาก็เอาเงินมามอบให้น้องอีกก็มีพี่ใจดีอยู่ประเทศไทยได้เอาเงินมาได้ฝากเงินมาทางสาวบุญเนาะให้มามอบน้องตองให้ไปซื้อเสื้อผ้างามๆคือหมู่คือพวกใส่แหละเนาะเราก็ตั้งแต่เกิดมาก็ยังบ่เคยมีสินใหม่หรือเสื้อใหม่น้ำหมู่จักเสื้อเราอะแล้วก็ดีมุกดีใจคือเฮามอบให้เราแหละสาวบุญก็ต้องขอบคุญขอบคุณพี่อยู่ประเทศไทยหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีกับอาอยู่ต่างประเทศกะที่ซอยเดือน้องตองครอบครัวของเพิ่นเขามากะสาวบุญก็ต้องขอบคุญขอบคุณหลายๆขอให้เจ้าสุขกายสบายใจขอให้คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ให้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อเจ้าให้มาซำนี้ขอให้กลับคืนหาเจ้าเป็นร้อยเท่าพันเท่าเนาะสาธุนี่ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อฝากกดติดตามให้สบุญเพื่อเป็นกำลังใจเนาะที่สบุญลืมบ่ได้ก็คือผู้ใหญ่ใจดีปรากฏขามโฆษณาสบุญขอบคุญขอบคุณอะไรจากคลิปนี้สบุญจะขอตัวลาเมื่อก่อนพ่อแม่พี่น้องกลับคำว่าสบายดี